ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ AEI Solution ที่บูธ หนึ่ง ซี สิบแปด นะคะภายในงาน Logistics สองพันยี่สิบสอง นะคะที่ฮอลล์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ
ค่ะ
ขอสอบถามความรู้สึกหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าหลังจากที่ห่างหายจากการออกงานไป สอง ปี วันนี้กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งครั้งแรกในรอบ สอง ปีรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะตอนนี้ก็คือรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าทางบรรยากาศที่งานนะคะ ค่อนข้างคนที่จะเยอะ แล้วก็ทำให้ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นจริงๆค่ะเอ่อสำหรับบูธนะคะก็จัดอยู่ที่ หนึ่ง ซี หนึ่งแปด นะคะ สามารถเข้ามารับชมได้ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เรานำเทคโนโลยีหรือ solution อะไรมานำเสนอภายในงานคะ
ค่ะ ตัวเทคโนโลยีนะคะ เราก็จะนำเสนอเป็น ดับเบิลยู เอ็ม เอส ดับเบิลยู ซี เอส ค่ะ เพราะว่าบริษัทเรานะคะเป็น System Integrator นะคะ คือการจัดการระบบคลังสินค้าอัตโนมัติค่ะ ตัว machine ที่เรานำเข้ามาก็จะเป็นเครน rack แล้วก็ conveyor ค่ะ เพื่อเข้ามาพัฒนาระบบในคลังสินค้าให้มีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะ วันนี้นำมาจัดแสดงให้เราชมที่บูธด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น demo ค่ะ การทำงานตัวอย่างของเครน miniload นะคะ ก็น้องกำลังเออน้องเครนกำลัง <laughs> ทำการ operation อยู่ค่ะ สามารถรับชมตัวอย่างได้ค่ะ
ค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นจะเป็นการทำงานของเครนนะคะค่ะ
ค่ะ ส่วนหน้าจอค่ะก็จะมีการแสดงผลนะคะแบบ real time
ค่ะ พูดถึงจุดเด่นของ AEI Solution หน่อยค่ะ
ค่ะ จุดเด่นของ AEI Solution นะคะ อันดับแรกเลยคือทีมงานเราเป็นคนไทยทั้งหมดค่ะ รวมถึงโปรแกรม ดับเบิลยู เอ็ม เอส นะคะ ก็จัดทำโดยคนไทย โปรแกรมเมอร์ไทยนะคะ ที่อยู่ที่ประเทศไทยโดยเฉพาะเลยค่ะ ดังนั้นสำหรับเหมาะกับลูกค้าที่ต้องการเอ่อทีมงานที่เป็น
ค่ะ
local หรืออยู่ในประเทศนะคะ ทีมเอ่อทีมงานเราตอบโจทย์เป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ พูดถึงบริการหลังการขายค่ะเรามีบริการหลังการขายอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับบริการหลังการขายนะคะ มี warranty หนึ่งปีค่ะหลังการขาย แล้วก็มีการเข้าไปตรวจเช็คคุณภาพสินค้า หรือคุณภาพของ machine ทุกๆสามเดือนค่ะ ในหนึ่งปีค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้เชิญชวนคุณผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธ AEI Solution ค่ะ
ค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมสินค้าแล้วก็บริการของเราได้ที่บูธ ซี หนึ่งหนึ่งแปด ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ่าจะเจอกันใหม่ที่โลจิสติกปีหน้าค่ะ
สองพันยี่สิบสาม
ปีสองพันยี่สิบสามค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พบกับ AEI Solution นะคะ ได้ที่บูธ หนึ่ง ซี สิบแปด นะคะ ที่ Hall หนึ่งศูนย์หนึ่ง ภายในงาน Logistics สองพันยี่สิบสอง นะคะ ถ้าทุกท่านคิดว่าอยากจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ได้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ